สบายดีทุกคนสบายดีกับช่อง e dam channel คนเก้าคนเดิมนะจ๊ะมาเมื่อนี้พาทุกคนมารีวิว ขนมอย่างก็ ขนมล่าเถี่ยววาซันเนาะทุกคนเนาะ ต้านทานบ่ไหวใน TikTok ดังแหงนะจ๊ะมันก็ที่มีแบบนี้ มีหลายหลายรสหลายเอ่ยนะทุกคนเนาะแล้วก็อันอันอันนี้อันนี้ที่ที่แบบเป็นกระแสแหงเนาะแล้วก็อันนี้เด้อ โอเคมา ทำมาลองกินกันเลยนะจ๊ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง อันนี้คือแช่เย็นเลยเด้อทุกคน แช่เย็นเอ่ยอะไรเอ่ยเรียบร้อย นี่หน้าตาน้องก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ใส่เบิ่งดูมันสิแซ่บแท้บอ นี่คือเหนียว แซ่บ ขนมล่าเทียวมาล่า ล่าเถียวมาล่า แซ่บอยู่ ออกเค็มๆ แต่น้ำมันนี่กะ อันนี้คือน้ำมันหรือว่าอหย่างวะเบิ่ง เห็นป่ะจ๊ะ เบิ่งนี่ เป็นมันๆ รสชาติโอเค บริแย่ เค็มๆนัวๆแต่หนักเค็มวะ หนักไปทางเค็มเนาะทุกคน โดยรวมแล้วก็แซ่บอยู่นะจ๊ะ นี่ ตัวที่สองอันนี้จะเป็นแผ่นเนาะ เออ ประมาณนี้ จีกเนาะอยู่ใน TikTok เขาจะจีกกินแบบนี้ อุ้ย อืม บ่แย่ ก็แซ่บอยู่ อืม อืมอืมอืม อืม เก็บก่อน รีวิวให้ครบก่อน เผ็ดนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นรสมาล่า ก็จะเอาเผ็ด คล้ายๆคือกันไว้แต่อันนี้อยากแซ่บก่อนกินอันนี้อีกอันนึงก่อนเดี๋ยว นี่อ่ะ ไอ้เบิ่งชัดๆนะจ๊ะ อู้ย อันนี้แซ่บกว่าอันนี้ ออกหนัวกว่า เค็ม ปลายลิ้นออกหนัวกลมกล่อม อันนี้แซ่บกว่าว่ะ น้ำมัน อมน้ำมันใช่ป่ะ มา อันนี้ เป็นรูปของกุ้งนะจ๊ะ อันนี้แท่งยาว อันนี้แท่งอ่า บาง ยาวอันนี้กุ้ง ติดเค็มเว้ย เขาคือให้เค็มแท้ว่ะ นี่จะเป็นกุ้งพอดีคำแบบนี้เนาะ อืมเห็นปะ มันจุ้ง นี่ อืมเห็นปะจ๊ะดื้อ รสชาติคล้ายๆกันไปเลยคือกันไปเลยแต่ต่างแต่รูปลักษณ์ของมันเฉยๆคล้ายๆกัน บุคคลาแหละคือกันเลยเนี่ยรสชาติเดียวกัน อืม กะแซ่บดู <laughs> จับอยู่ ไอหลี โอเคแค่นี้บ๊ายบาย เค็มเยอะ มันอยากเค็มนิดนึงเค็มอีหลีเค็ม อยากลองก็อยากก็ลองไปลองสร้างเบิ้งใน ติ๊กต็อก แต่ว่าเค็มเด้อบอกก่อน เค็ม